สวย มีภูเขาด้วยนะคะ นี่ภูเขา
มานี่มาคู่เลยมาคู่มาคู่มานี่ มาหาเสือเร็วเร็วเร็ว
วังเขา
จะโปรโมทให้ดังเร็วเร็ว
น้ำตก
เร็วเร็วจะพาเข้าวงการมานี่มานี่
อะไรนะเขาเรียกวังเขาเขียวหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ลืมนะคะ <laughs> ว่าผิดว่าถือก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้วังน้ำเขียว วังน้ำเขียว <laughs> เป็นวังน้ำเขียวเด้อค่ะ นี่เราก็เบิ่งภูเขาไปนำกัน
นี่คือ
ภูเขาสวยงามมากเลยนะคะ
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าน้องหมานะฮะไม่ใช่รูปปั้นแต่อย่างใดเมื่อคืนที่มาถึงนะก็นั่งจุ้มปุ๊กจุ้มปุ๊กอยู่ข้างหน้านะฮะเราก็เอ๊ะ มันรูปปั้นหรือว่ามันสุนัขหรือน้องหมาเนาะ
นั่งอะไรนั่งอะไรจุ้มปุ๊บจุ้มปุ๊บ
ตั้งนานนะจนสักพักเราเดินมาใกล้ๆใกล้ๆเราก็จ้องมองเขาเขาก็ ไม่ใช่นะฮะโอ้สุดแน่นอนฮะเป็นน้องหมานะฮะ เหมือนรูปปั้นมากเลยนะนั่งจุ๊บปุ๊กจุ๊บปุ๊กอยู่หน้าร้านเมื่อคืนนะฮะอยู่หน้าที่พักเมื่อคืนนี้นะตอนที่เราเดินทางมาถึงประมาณ 1:30
พี่เสือ ตัวนั้นน่ะยิ่งคือมาก ไอตัวเจ้านั้นน่ะไอ้นั้นยิ่งคือเหมือนรูปปั้นเลยนะตัวนั้นน่ะ
เหมือนมากเลยเมื่อคืนเดินทางมาถึงเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
นั่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละเมื่อคืนเนี่ยฮะ
นี่ไง
เป็นยังไงเรา เป็นยังไงครับวันนี้เจอคนเยอะตื่นเต้นไหม
ตุกมุกตุกมุกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เสือจะปั้นให้ดังนะต่อไปนะเตรียมรับงานพรีเซนเตอร์นะ นี่นะเขาชื่อ
นี่นะคะชื่ออะไร
ดอลลี่
อ๋อดอลลี่
ชื่อน้องดอลลี่นะฮะ
อ๋อดอลลี่เขาชื่อดอลลี่นะคะ
ชื่อดอลลี่นะฮะตัวนี้นะฮะ
ดอลลี่ ดอลลี่ดอลลี่
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะลืมอีกแล้ว อ๋อฟันเฟรนช์นะฮะพันธุ์เฟรนช์นะครับ ชอบเล่นทิชชู่นะสุนัขไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะชอบเล่นทิชชู่เหมือนเจ้านิกกี้เลยก็ชอบเล่นทิชชู่นะฮะส่วนตอนนั้นชื่อใจแอนนะฮะคนนี้ชื่อใจแอนนะ
ทำอะไรอย่างนั้นน่ะฮะ ทำอะไรอย่างนั้นน่ารักมากๆเลยนะคะ
รู้สึกไงบ้าง
นี่นะคะ
อ๋อตื่นเต้นใช่ไหมครับแล้ว
น่ารักมากๆเลย
มีอะไรจะฝากถึง FC พี่เสือบ้างครับ อ๋ออยากเข้าวงการโอเคครับเดี๋ยวพี่เสือจัดให้นะ
นั่งทำอะไรหนาวไหม ฮะ หนาวไหม หนาวบอ หนาวบอ
<laughs>